สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือเรียนในรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันนะคะ บทที่สิบ เพื่อนรู้ใจ รู้จักคำนำเรื่อง ปาก ข้าว แขน คอก ป้อน จะ สิ เช้า ส่าย ดึง โยก นัก ยัง ดัน เค็ม รถ เปิด ส่วน ไกล ไหน หลับ ภูเขา ร่างกาย แข็งแรง ดูดน้ำ ดูดดิน นอนตะแคง รู้ใจ กระพือ ข้างหน้า เนินดิน อร่อย ชักช้า ดินโป่ง ประโยชน์ เพื่อนรู้ใจ ภูผาตื่นแต่เช้า รีบไปดูเพื่อนช้างที่อยู่ในคอก เพื่อนทั้งสองยังไม่ตื่น ใบโบกยืนหลับโยกตัวเบาๆ แต่ใบบัวนอนตะแคง ภูผาหันหลังกลับจะเดินขึ้นบ้าน เสียงกระดึงแกว่ง กระพรวนส่าย ใบโบกใบบัวตื่นแล้ว ภูผาเปิดคอกให้เพื่อนช้างออกมา ภูผาจะพาใบโบกกับใบบัวไปไหน ไปไหนกันนะ ทั้งหมดเดินออกจากหมู่บ้านไปทางภูเขา เดินไปไม่ไกลนัก มีเนินดินอยู่ข้างหน้า ใบโบกใบบัว ชูงวง โบกหู แกว่งหาง ส่งเสียงเอิกเอิกแอ๊กแอ๊กวิ่งไปทันที ภูผารู้ใจเพื่อนรัก พามากินดินโป่ง เพื่อนรักไม่ชักช้า ใช้งวงดูดดิน ป้อนเข้าปาก อร่อยจัง อร่อยจัง ดินโป่งรสเค็ม มีประโยชน์ ทำให้ร่างกายแข็งแรง และโตเร็ว ทั้งสองกินอิ่มแล้ว ใบโบกใช้หัวดันภูผา ส่วนใบบัวดึงแขนภูผาไปที่เนินดิน เหมือนจะบอกว่า อร่อยอร่อย กินสิกินสิ ภูผาหัวเราะ บอกว่าไม่กินไม่กิน คนกินข้าวไม่กินดินโป่ง อ่านคล่องร้องเล่น ดินโป่ง ใบโบกใบบัว เดินทั่วในป่า ไปกับภูผา เที่ยวเดินเพลินใจ เจอกองดินโป่ง ตัวโก่งวิ่งใส่ ดูดกินชื่นใจ อร่อยจริงๆ อิ่มแล้วหันมา ภูผาอย่าวิ่ง รสดีจริงๆ กินอย่างพวกเรา ภูผาชอบใจ ไม่กินหรอกเจ้า เพราะว่าคนเขาไม่กินดินโป่ง อีกครั้งนะคะ ใบโบกใบบัว เดินทั่วในป่า ไปกับภูผา เที่ยวเดินเพลินใจ เจอกองดินโป่ง ตัวโก่งวิ่งใส่ ดูดกินชื่นใจ อร่อยจริงๆ อิ่มแล้วหันมา ภูผาอย่าวิ่ง รสดีจริงๆ กินอย่างพวกเรา ภูผาชอบใจ ไม่กินหรอกเจ้า เพราะว่าคนเขาไม่กินดินโป่ง เด็กๆคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่บทถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ